ครับผมเรามาดูกันนะครับว่า ชีวิตของชาวราศีมิถุนในช่วงช่วงของกลางปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับก็คือตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาพฤศจิกาธันวาเนาะนะครับอยู่ในช่วงเนี่ยกลางปีจนถึงสิ้นปีของปีห้าเก้าเป็นอย่างไรชาวราศีมิถุนแน่นอนครับว่าคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยสิว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้นะครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับเท่าที่ดูแล้วชีวิตของชาวราศีมิถุนดีนะครับช่วงของปีนี้นะครับมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาต้องการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาพร้อมละเขาเต็มที่ละนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รอบคอบและระมัดระวังซึ่งจริงๆแล้วมันขัดกับความเป็นราศีมิถุนมากเลยนะเพราะราศีมิถุนเนี่ยค่อนข้างที่เรียกว่าทำอะไรตามใจตัวเองนะครับแต่ชาวราศีมิถุนคนนี้นะในช่วงนี้นะครับบอกว่าฉันจะต้องหาข้อมูลก่อนฉันจะเอาสิ่งที่ฉันชำนาญฉันมีความสามารถมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดการ พัฒนาเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ปีช่วงกลางปีไปนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าขยับขยายเจริญเติบโตในทุกๆด้านของชาวราศีมิถุนนะครับอ่ะมาดูเรื่องงานกันดีกว่าในเรื่องงานนะครับชาวราศีมิถุนช่วงนี้เนี่ยจะเป็นที่สนใจของทุกๆคนมีโอกาสจะเปลี่ยนงานย้ายงานแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นในลักษณะของพวกคำว่าเป็นที่ปรึกษาสอนให้คำแนะนำมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีองค์กรหน่วยงานใหญ่โตช่วยเหลือนะครับเพราะนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าชาวราศีมิถุนควรจะน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับบางชาวราศีมิถุนอาจจะไปเรียนไปอบรมหรือบางคนก็จะไปสอนคนอื่นหรือบางคนอาจจะทำงานเพื่อประโยชน์ของคนอื่นและส่งผลให้ตัวเองมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้น ผมมองว่าช่วงนี้ราศีมิถุนนี่ราศีจับนะครับส่วนเรื่องการเงินชาวราศีมิถุนตอนนี้การเงินจะดีนะครับดีไปทั้งปีเลยนะครับคล่องตัวชัดแต่ว่าอาจจะเอาเงินไปจับจ่ายให้สอยบ้างในเรื่องของการหาความรู้การสอบการเอาใบประกาศนะครับเรียกว่ามากขนาดไหนก็ยอมทุ่มทุนนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยครับน่าจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์กลับมาได้มากนะครับได้เยอะเพราะนั้นในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีมิถุนอาจจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้ดีทางด้านของคำว่าเป็นที่ปรึกษาเป็นโค้ชเป็นกูรูเป็นนักคิดนะครับนักอบรมนักสอนจัดสัมมนาพวกนี้จะส่งผลดีมากๆนะครับอ่ะคราวนี้ ชาวราศีมิถุนเองอาจจะเสียเงินในเรื่องของคำว่าที่อยู่อาศัยนะซื้อบ้านขยับขยายที่อยู่อาศัย อาคารสำนักงานต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องความรักชาวราศีมิถุนช่วงนี้นะครับรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานนะครับอาจจะไม่มีเวลาที่จะดูแลคนรักหรือว่าไม่มีเวลาที่จะใส่ใจกันมากนักนะครับก็ขอให้ใช้เทคโนโลยีใช้โทรศัพท์ใช้เฟซหรือว่าแบ่งเวลาที่จะมาเจอกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ชาวราศีมิถุนถ้าเป็นโสดอยู่ก็คงจะโสดต่อไปแต่ถ้าแต่งงานก็จัดสรรเวลาจัดสร้างความใกล้ชิดให้ดีนะครับ อ่าคราวนี้ถ้าดูเรื่องสุขภาพบ้างชาวราศีมิถุนช่วงนี้คงเรียกว่าพวกสุขภาพดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับอุบัติเหตุก็ไม่เกิดขึ้นสิ่งที่จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆน่ารำคาญก็คือภูมิแพ้แล้วก็น้ำหนักตัวอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ เอ่อ ข้อแนะนำสำหรับชาวราศีพฤษภไอ้ชาวราศีมิถุนช่วงนี้นะครับใช้คำว่า การเรียนการอบรมหรือการเข้าสังคมใหม่ๆจะทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอยู่บ้านอย่าอยู่กับที่ออกไปสู่โลกภายนอกครับ